อยู่กับความเหงา อยู่กับความรัก อยู่กับความรักที่ไม่เป็นจริง อยู่กับความเหงา ใจฉันยังคง วนเวียนถึงเรื่องเดิมๆ ใจของเรานั้นไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย อยู่กับความทรงจำในอดีตตลอดมา อยู่ตรงนี้ อยู่กับวันนี้ ก็คงจะเป็นเหมือนเดิม ถ้าใจเรายังคงไม่เปลี่ยนแปลง อย่างนี้จะทำอย่างไรถ้ามันกลับมาเหมือนเดิมในใจฉันยังคงอยู่ แม้โชคชะตาจะทำลายหัวใจดวงนี้ อยู่กับความคิดถึง แม้โชคชะตายังอยู่กับคนละคน แต่วันนี้แม้มันไม่เข้าข้างเรา จากนี้ไปแม้ว่าจะเป็นอย่างไร ใจฉันยังคงเหมือนเดิม ใจฉันยังคงเหมือนเดิม โอ้